นะครับคลิปนี้ก็สวัสดีพี่พี่ FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวปืน GLOCK34 นะครับ 34 ออสเตรียนะครับกระสุนขนาด9x19 มิลลิเมตรนะครับ อันนี้ก่อนทำอะไรกับปืนเราต้องถอดแมกกาซีนนะครับเคลียร์ปืนทุกครั้งนะครับ นิ้วออกนอกกรงไก ค้างสไลด์นะครับ ตรวจดูรังเพลิงรังเพลิงปลอดภัยไม่แน่ใจใช้นิ้วชี้กดเข้าไปนะครับ แล้วก็ดึงสไลด์หันไปที่ทางที่ปลอดภัยแล้วก็ลั่นไกทิ้ง โอเคนะครับคลิปนี้ก็มารีวิว GLOCK34 gen3 นะครับ อันนี้ลำกล้องความยาวลำกล้องอยู่ที่ประมาณ 5.5 นิ้วนะครับ เกลียวลำกล้อง 6 เกลียวนะครับ เป็นลำกล้องแบบ polygonal นะครับลำกล้องอยู่ที่ 12 นิ้วนะครับ เกลียวในลำกล้องมีอยู่ทั้งหมด 8 เกลียวนะครับ อันนี้ 8 เกลียว ศูนย์หน้าเป็น เหล็กอุกกาบาตนะครับ ศูนย์หลังก็จะเป็นศูนย์ร่องบากตัวยูนะครับ ศูนย์นี้สามารถยิงได้ทั้งกลางคืนแล้วก็กลางวันนะครับ แล้วก็ใต้น้ำนะครับ สามารถยิงได้นะครับ ส่วนตรงแผ่นปิดท้ายนะครับ ก็สามารถใส่พวกชุดยิงออโต้ก็ได้นะครับ ส่วนปลายลำกล้องนะครับ ปลายลำกล้องยังไม่มีเกลียวนะครับ ถ้าไม่มีเกลียว ถ้ามีเกลียวเขาจะใส่พวก suppressor นะครับ หรือว่าเก็บเสียงอันนี้ของต่างประเทศนะครับ บ้านเราทำไม่ได้นะครับ ชุดออโต้บ้านเราก็ทำไม่ได้นะครับ แมกกาซีนในกฎหมายก็ห้ามเกิน 20 นัดนะครับ ถ้าเกิน 20 นัดถือว่าผิดนะครับ ส่วนไกนะครับ ไกน้ำหนักไกอยู่ที่ประมาณ 12 ปอนด์นะครับFC เข้ามาดูแล้วได้อะไรจากคลิปนี้ก็คอมเมนต์ใต้คอมเมนต์นะครับ ส่วน checker นะครับ checker ก็จะทำมา เป็นลายนะครับ ลายคล้ายๆ ลายหนามเตย ข้างๆก็จะเป็นลาย อะคอกคดายนะครับ ตรงร่องนิ้วนะครับร่องนิ้วก็จะอยู่ที่ประมาณ 3 ร่องนิ้วนะครับ ส่วนรางนะครับราง Picatinny หรือว่ารางไฟฉายนะครับ ก็จะมี 1 ล็อกนะครับ สามารถใส่ไฟฉายส่องกบก็ได้นะครับ ไฟฉายใต้ปลาไฟฉาย หรือว่า ไฟฉายไอ้ตกเบ็ดนะครับ ศูนย์ก็สามารถเปลี่ยนเป็นศูนย์ fiber optic ได้นะครับ fiber optic หน้าหลังก็ได้สามารถก็ได้ ไกสามารถแต่งให้เบาประมาณ 0.2 ปอนด์ก็ได้นะครับ 0.2 ปอนด์คือแมลงวันบินผ่านก็สามารถลั่นเลยนะครับ อันนี้ก็คือถ้ามันทำการตกปุ๊บเนี่ยถ้าเราแต่งไกเบาๆนี่ มันจะไม่ลั่นนะครับ จะไม่ลั่น แต่เพื่อนข้างๆคือต้องล้มเลยนะครับ อันนี้ส่วนบอแม็กนะครับบอแม็กก็วัสดุทำจากเหล็กอากาศยานนะครับ อันนี้ก็ น็อตก็จะเป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับสกรูหกเหลี่ยมเพื่อกันเวลามันตกมันหล่นนะครับ ในการที่เราจะ ซ้อมนะครับแล้วก็กดแล้วก็ฝึกนะครับนี่แล้วก็ใส่แบบนี้มันจะได้ใส่ง่ายนะครับ ใส่ง่าย ตรงนี้ก็จะเป็นเกรดอากาศยานแข็งแรงนะครับ ส่วนโพลิเมอร์นี้ก็จะเป็น เกรด standard นะครับ อันนี้ก็คือเกรดแบบผลิตพวกรถแมคโครของเด็กเล่นนะครับ พวกอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ด้ามมีดด้ามอะไรนี่ครับพลาสติกก็ดีอยู่นะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ ข้างหน้ากงไกก็จะมีลาย checker นะครับ มีลาย checker กันลื่นนะครับ เราจะเกี่ยวแบบนี้ยิงก็ได้นะครับ ยิงแบบนักกีฬานะครับ เกี่ยวแบบนี้ยิงแล้วว่า grip แบบนี้ก็ได้ ใช้นิ้วหัวแม่มือกดแบบนี้นะครับ จับแบบ thumb forward นะครับ หรือว่าจะจับแบบนี้ก็ได้ จับแบบนี้ก็ได้นะครับ ถ้าจับแบบนี้นี่ ก็เป็น มือปืนดากแดงนะครับ <laughs> นี่ฉายาที่เขาตั้งให้นะครับ ส่วน serration นะ serration กันลื่นก็จะมีทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วน Gen 5ก็จะมีด้านหน้าด้วยด้านหลังด้วยนะครับ ส่วนข้างๆสไลด์ตัวนี้เขาจะให้มาอีกฝั่งหนึ่ง เขาจะให้มาฝั่งเดียวคือฝั่งซ้าย แต่ถ้าเป็นของ Gen 5ก็จะให้มาสองฝั่งนะครับ สลักตัวนี้ก็จะลดเหลือ สลักเดียว ถ้าเป็นของ Gen 3 gen 4ก็จะเป็น2สลักนะครับ2สลัก อันนี้ก็คือตัวนี้เขาจะไม่มีตอกปีผลิตนะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่นอื่นรุ่นหลังๆมาก็จะมีปีผลิตตอกตรงนี้ แต่รุ่นนี้ในลำกล้องก็ไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีนะครับ อันนี้เป็นออสเตรียรุ่นเก่า ส่วนสีการทำสีก็จะเป็นสีเทนเฟอร์นะครับ ส่วนสไลด์ข้างบนก็เจาะนะครับ เจาะเพื่อลดน้ำหนักนะครับ ไม่ให้มันหนักเกินไปนะครับ ส่วนข้างหน้านะครับ ข้างหน้าเขาก็จะลบเหลี่ยมมาให้นะครับ ลบเหลี่ยมมาให้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะคาวลำกล้องมาให้ ครับ แต่ถ้าเป็นของประเทศตุรกีหรือประเทศอะไรพวกนี้นะครับ ที่เขา ก๊อปปี้เขาก็จะไม่ทำการคาวให้นะครับ เขาจะเอาแบบตรงๆเลย อันนั้นคือก็เป็นแบรนด์ของเขานะครับ ส่วนข้างๆสไลด์ก็จะมีติ่งมานะครับ ก็จะมีติ่งมาให้ สามารถค้างได้นะครับ ใช้นิ้วหัวแม่มือกดไว้แบบนี้แล้วก็ดึงมาแบบนี้ ดึงมาแบบนี้ หรือว่าใส่แมกกาซีนก็ได้นะครับ ทีนี้ในการยิงเรา ใส่เข้าไปนะครับ เขานิยมใช้ในการแข่งขันนะครับ ใช้ในการแข่งขัน ส่วนกล้อง 34 ลำกล้อง 5.5 นิ้วนี้มันก็จะมี MOS นะครับ ของ Gen 5 มันก็จะมี MOS เรียกภาษาบ้านๆเราที่เรียก Gen 5 MOS นะครับ GLOCK34 สามารถติดพวก red dot ได้ จะติด Holosun จะติด Tactical จะติด Olight นะครับ ก็มีหมด ไฟฉายก็มีทั้ง Olight Surefire อะไรแล้วแต่เราจะเลือกนะครับ อันนี้ลำกล้องก็อยู่ที่ประมาณ 12 นิ้วนะครับ มันก็จะยาวหน่อยนะครับ แมกกาซีนนี่บรรจุได้ประมาณ 35 นัด เสมอไหร่กันนะครับ อันนี้ก็บรรจุได้ประมาณ 20 ไม่เกินนี้นะครับ ประมาณ 17-18 นัดนะครับ ส่วนขนาดกระสุนนะครับ ขนาดกระสุนเป็น9มิลลิเมตรที่ใช้ก็จะเป็นส่วนมากก็จะเป็นลูก FMJ นะครับ FMJ ก็ลูกหัวเคลือบทองแดงนะครับ ข้างในก็จะเป็นตะกั่ว ส่วนลูก Jacket Hollow Point ก็จะเป็นพวกหัวรูนะครับ อาทิเช่นพวกหัวรูเราใช้ติดปืนได้นะครับ แต่ถ้าเป็น ลูกรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ที่เป็นกระแสกันตอนนี้คือ ปืนได้ทำการพังไปแล้วหลายกระบอกนะครับ ยิงเสร็จแล้วตรงนี้มัน แตกออกมาเลยนะครับ มันระเบิดออกมา แล้วตรงแมกกาซีนก็แตกนะครับ ตรงนี้แตกโครงเป็นพลาสติกก็ฉีกนะครับ อันนี้ก็อันตรายต้องระวังนะครับ เราเลือกใช้กระสุนเราต้องดูดีๆ ถ้ากระสุนฟรีอาจจะมีอันตรายนะครับ บางคนก็ไม่ยอมซื้อบางคนก็ขอเพื่อนนะครับ บางทีก็โดนเพื่อนวางยา บางทีก็โดนเป็นหนูลองยานะครับ ต้องระวังกันให้ดีนะครับ ส่วน หลักๆนะครับ หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ ส่วนระบบการทำงานก็ยิงได้ทั้ง double แล้วก็ single action นะครับ ถ้าเรายิงไม่แตกก็ double ได้นะครับ รุ่นนี้ จะง้างยิงก็ได้ไม่ใช่นะครับ แต่ง้างยิงไม่ได้เพราะว่าไม่ใช่ลูกโม่อันนี้ก็ สวยนะครับ สามารถยิงแม่นยิงแข่งขันอะไรก็ได้นะครับ เราฝึกแล้วก็ grip แบบนี้ก็ได้นะครับ สามารถ grip แบบนี้ก็ได้ ชักขึ้นมาแล้ว แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับชักมาแบบนี้ก็ได้ ตบก็ได้ ตบแล้วก็ดึง ถ้าแบบประเทศปากีเขาก็จะสลับขาปั๊บ แล้วก็แบบนี้ก็ได้ แล้วก็แบบนี้ก็ได้ เดี๋ยว FC ไม่เชื่อนะครับ FC ไม่เชื่ออันนี้บรรจุประมาณ5นัด อันนี้ก็เคลียร์ปืนแล้วนะครับบอกนี้ก็บรรจุประมาณ30 นัดนะครับบอกนี้เคลียร์ปืนเรียบร้อยนะครับก่อนถ่ายทำอันนี้ก็เป็นลูกรักนะครับ สามารถยิงได้ระบบ semi auto หรือว่าระบบ auto นะครับปลายลำกล้องก็สามารถใส่ silencer หรือว่าเก็บเสียงได้นะครับ ส่วนพันท้ายนี่สามารถยืดหดได้แต่มันยืดหดไม่ได้แล้วตอนนี้ผมถอดออกนะครับ ส่วน serration กันลื่นก็จะเป็นลายข้าวหลามตัดนะครับ รุ่นนี้ก็จะสวยมีระบบ safety นะครับ มี safe แล้วก็อันนี้ผมก็จะวางไว้ก่อน อันนี้จะทำการขึ้นมือเดียวให้ดูนะครับ ว่าสปริงเดิมๆสปริงเดิมๆอะไรเดิมๆนะครับว่าถ้าเราขึ้นแบบนี้มันจะขึ้นได้ไหม อันนี้ผมไม่ค่อยถนัดนะครับ ก็เราขึ้นแบบนี้นิ้วออกนอกของไกลนะครับ ปืนหันไปที่ทางที่ปลอดภัย จับขึ้นมาแล้วก็ นะครับ เคลียร์ปืนลั่นไกทิ้ง ถ้าเกิดขึ้นตรงๆแบบนี้ สมมุติเราชักขึ้นมา สมมุติเราชักขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ ไปแบบนี้ ชักขึ้นมาแล้ว นะครับ โอเคนะครับหลักๆก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ รีวิวให้ FC ได้รับชมนะครับ หวังว่าจะได้ความรู้ เป็นวิทยาทานในการรับชมนะครับคลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆ FC ทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ จนจบคลิปผมครับ